นี่ก็แพะ นั่นก็แพะ ตรงโน้นก็แพะ เพราะที่นี่คือนาว่าฟาร์ม ฟาร์มแพะแห่งอำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช หนึ่งในโครงการวิสาหกิจชุมชน ซึ่งเป็นกลุ่มคนเลี้ยงแพะช้างกลาง ฟาร์มที่นี่ห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติอันสมบูรณ์ เรามีพร้อมทั้งบริเวณที่กว้างขวาง ให้แพะได้วิ่งเล่น และมีอาหารให้แพะกินกันอย่างอิ่มหมีพลีมันกันทุกตัว แพะของเราสมบูรณ์แข็งแรง เพราะเราใช้วิธีการเลี้ยงแบบผสมผสาน ด้วยการเลี้ยงแบบโรงเรือน ซึ่งมีการปลูกพืชเฉพาะไว้เป็นอาหารแพะ เพื่อให้เขาได้รับสารอาหารจากพืชผักอย่างครบถ้วน และปล่อยตามธรรมชาติ ให้แพะได้หากินและวิ่งเล่นอย่างอารมณ์ดี เพื่อเสริมสุขภาพและกล้ามเนื้อของแพะ มูลแพะที่ได้จึงไม่มีกลิ่นเหม็น เหมาะแก่การนำไปใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ใส่พืชผักได้ทุกชนิด ปลอดสารพิษ สารเคมี เมื่อถึงเวลาที่แพะจะถูกจำหน่ายออกจากฟาร์ม เรามีการจัดการที่เป็นระบบมาตรฐาน เพื่อสร้างความมั่นใจ ปลอดภัยแก่ผู้บริโภคทุกคน อ๋อ และแพะทุกตัวด้วย